หลังจากโควิดที่ผ่านมาก็คือว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณเงินเฟ้อเกิดขึ้นชัดเจน
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันยังไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แบบยั่งยืนจริงๆนะ แต่เริ่มเห็นแบบ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด บางเดือนแบบว่า สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง
อะฮะ
จนทำให้ญี่ปุ่นออกจากกับดักที่เรียกว่า negative policy rate
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายติดลบมา
ดอกเบี้ยติดลบ
สิบ กว่าปี ตอนนี้กลับมาเป็นบวกได้แล้ว
อา ขึ้นดอกเบี้ยได้แล้ว
ขึ้นดอกเบี้ยได้แล้ว คนฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยแล้ว
ค่ะ ดีใจด้วย <chuckles>
<laughs> อ่าพอเป็นเป็นอย่างนั้นก็คนญี่ปุ่นก็เริ่ม
เออ
mindset เปลี่ยน ที่มันสำคัญคือพอเงินเฟ้อมันขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีเทศกาลอยู่ช่วงหนึ่งคือ
อืม อืม
เดือนเมษาเขาเรียกว่าเทศกาลชุนโต ก็คือสหภาพแรงงานญี่ปุ่นเนี่ยเขาหนาแน่นมากๆ
ค่ะ
เข้มข้นกันคือ
ค่ะ
จะขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับสหภาพแรงงานเนี่ยประชุมกันทั้งประเทศ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ปรากฏว่าปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นได้มากสุดในประวัติศาสตร์ย้อนหลังกลับไป
อืม
สามถึงสี่สิบ ปีไม่เคยขึ้นเยอะขนาดนี้มาก่อนประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
ปรากฏว่า สอง สัปดาห์ที่แล้วประกาศของปีนี้น่าจะมีการขึ้นระหว่างการบอกว่าปีหน้าอาจจะขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์
ขึ้นค่าจ้าง
ใช่ขึ้นค่าจ้างแรงงาน
ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นชาวญี่ปุ่นอยู่ในตลาดแรงงานมา อยากจะขึ้นเงินเดือนเยอะๆทำได้อย่างเดียวคือทำงานให้หนักตำแหน่งต้องขึ้น
อืม อืมอืม
เมื่อตำแหน่งขึ้นเมื่อไหร่เงินเดือนค่อยขึ้น แต่ถ้าตำแหน่งอยู่ที่เดิมไม่เคยมีค่าแรงเงินเดือนที่ขึ้นเกิน
อืม เงินเดือน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อยู่ดีๆคือตำแหน่งก็ไม่ต้องขึ้น แต่อยู่ดีๆได้เงินเดือนขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งมันเพิ่งจะเกิดขึ้นในรอบหลายสิบปี
เพราะฉะนั้นไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเกินขึ้นทำไงฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
บริโภค
อื
นั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่า
ม
consumption ในญี่ปุ่นอยู่ดีๆก็หวือหวา
เริ่มคึกคักขึ้นมาเพราะค่าจ้างขึ้น
ขึ้นมาซะงั้น ถูกต้อง